มาใหม่นะครับบ้านผมเรียกว่ารวมหัวนินทานะครับนะครับช่องเรานะครับไอ้เรื่องนินทานี่ครับไม่มีใครเกินลุงมงคลหรอกจริงๆนะครับนินทามาตั้งแต่ต้นเลยนะครับหลังจากคดีน้องนะครับจำเลยต้องเจอคดีนะ ฟอกเงินอีกนะครับแล้วคุณบอกจะเอาให้นะครับจะเอาให้กลับนะครับไปถึงไม่มีฝาบ้านนะครับเหมือนเดิมนะครับนะครับฟอกเงินเนี่ยมันมีอยู่แล้วนะครับนะหลายช่องนะครับช่องนะครับหัวหน้าดังลำก็จะโดนนะครับ นะหัวหน้าดังลำก็จะโดนนะครับ หายอดวิวนะครับนะเหมือนมืออาชีพนะครับเหมือนอาชีพนะครับอื่นนะครับต้องทำให้ถูกทางนะครับนะ ทีมมันอยากเป็นทะเบียนราษฎร์หรือไงก็เรียกเก็บบัตรนะครับ นะครับมันนะครับมันก็ต้องยอมอ่ะแต่คนข้างๆเขาก็ต้องยอม นะครับคนข้างๆรอบกายเขาก็ต้องยอม นะครับ นะครับบางทีเนี่ยเขากลัวความลับออกนะครับความลับเขามีความลับไง นะครับความลับเขามีนะครับคนบริสุทธิ์หาเหวอะไรนะครับ กลัวแม้กระทั่งสายลับนะครับสายลับจะเข้ามาสืบเรื่องอะไรนี่ไงนะก็กลัวไปหมดนะครับ เห็นไหมล่ะคนดีแต่กลัวนะครับเห็นไหมลุงอ่ะนอนอ่ะไขว้ตีนอ่ะแปลว่าอะไรครับนะครับเอาไขว้ตีนนะคือเอาขาพาดกันไงนะครับนอนยาวเหยียดนะเอาขาซ้ายมาทับขาขวาหรือขาขวาทับขาซ้ายเนี่ยนะครับนะนอนไขว้ตีนนะครับนะครับเอาขาซ้ายมาทับขาขวาขาขวาก็ทับขาซ้าย นะครับ นะครับโอ้ยนะครับถ้านะครับแค่ฟีฟันลงนะพอไงพวยกับมันทำอุบาทกว่านะครับเอาจริงเหรอนะครับนะ นะครับเจ๊พนอนทัวร์นะครับคนนั้นแหละลุง อายาย่านะครับหรือเปล่านะครับหัวหน้านางลำ นะครับอ๋อยาย่านะครับหัวหน้านางลำยาย่าหรือเปล่าไม่ใช่นะครับนะครับ ไม่ใช่ยาย่านะครับ ย่าอา หินะครับนะย่าอาหินะครับนะ ถ้าไม่รู้จักย่าอาหินี่ก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะครับนะครับนั่นแหละหัวหน้านางลำเขานะครับแล้วก็มีนะครับนู่นนะครับนู่นอีกคนนะโดนนะครับตอนนี้นั่งค้นรถปิกอัพเลยนะครับหัวหน้านางลำนะที่นะครับหมู่บ้านนะครับขั้วสูงนะครับหัวสูงขั้วสูง นะครับอันนั้นก็หัวหน้านางลำนะครับเห็นไหมนะโดยมีนะครับนางสาวแต่ เจียวแหววนะครับนางสาวเจียวแหววจ้างมานะครับว่า ยิ้วนะครับนะ นะครับ กดไลค์ลุงมงคลด้วยค่ะนะครับ นั่นแหละลุงนะก็ไม่กล้าเรียกอาหินะครับ ว่าเจ๊พรออนทัวร์นะครับนะ นะครับ แจ๋วแหววจะเจออะไรบ้างเนาะลุงมงคลนะครับ แจ๋วแหววนี่ก็น่าจะโดนการตรวจสอบนะครับนะ ตรวจสอบเรื่องขายนะครับ ขายเครื่องรางของขลังนะครับ น่าจะโดนตรวจสอบขาย แต่ตอนนี้เขาย้ายไปเยอะแล้วมั้งนะครับ นะครับ ขึ้นไปข้างบนน่ะ ลุงมงคลคาดว่าเขาน่าจะย้ายไปออกไปเยอะแล้วนะ เมื่อก่อนมีเยอะนะครับ เกี่ยวกับหินทั้งนั้นนะครับ เห็นไหมล่ะ ไปหินมาก็เลยไปหลอกคนอื่นว่าเป็นเหล็กหลงเหล็กไหลอะไรอย่างเงี้ย เห็นไหม ลูกศิษย์พระอาจารย์นะครับ วัดดานพระอินทร์นะครับ พระอาจารย์วัดดานพระอินทร์เอามาให้ดูนะครับนะ เขาบอกว่า
ไอ้เหล็กไหลน้ำสามน้ำสี่ เนี่ยเหล็กไหลน้ำสามน้ำสี่นะโยม <laughs> นั่นมาของจำเลยนะ ไอ้เหล็กไหลน้ำหนึ่งวันนะนะ <laughs> นะ อันนี้มาจากไหนเนี่ยนะ หนูเป็นใครหนู นะก็เอาลูกศิษย์พระดานพระอินทร์ก็เอาเหล็กไหลน้ำสี่ลึกเนี่ย นี่นะก็ของจำเลยนี่ ไอ้เหล็กไหลน้ำหนึ่งบ่
นี่เหล็กไหลน้ำหนึ่งนะครับ ของจำเลยนี่นะ นะครับ โอ้ย นะครับ ก็กูใค่เอาบ่ากอกจดหน้าผากสักกำเนาะ นะครับ นะ อีนางแจ๋วแหววเนี่ยนะ นะ แต่ของมันนี่น้ำหนึ่งนะ แล้วก็ของลูกศิษย์อาจารย์วัดดานพระอินทร์เนี่ยนะ นะครับ นะ น้ำสี่ว่ะ อันนี้มันเหล็กไหลอะ น้ำสามน้ำสี่ปุ้นนะ นะครับ ที่ลูกศิษย์ของมันเนี่ยนะ <laughs> ขอให้จำเลยนะ เหล็กไหลน้ำหนึ่งว่ะ นะครับ บ่ากอกจดหน้าผากสักกำนะ นะครับ มันหมั่นไส้นะครับ ขอบคุณค่ะคุณลุงมงคลขานนะครับ นะครับ คุณปองศรีนะครับ นะครับ สาวบางนาเจ๊พรออนทัวร์นะครับ โอ้ย ผสมสแกนไว้หมดแล้วนะลุงนะครับ นะ ผมสแกนไว้หมดแล้วนะ เดี๋ยวลุงคนเดินทางนะครับ อิ้วนะครับ